ตามตัวหลักนะเออ
ใช่
เดินไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนเอาไว้พากินพาเลาะนะจ๊ะ Eat and Travel นะจ๊ะเรากลับมาร้านเดิม เจ๊ปทุมเจ้าเก่านะจ๊ะและเราก็จะไปตามหาปลาหมึกกับ หอยแมงภู่ ตะวันเอาไว้สร้างกุ้งอ่ะนะจ๊ะ3 กิโลจุกๆไซส์จัมโบ้นะจ๊ะสิไปเอามือแรกนะจ๊ะปาร์ตี้กันที่บ้านแก้วรีสอร์ทจ้ะเพราะว่าเราไม่ไปไหนกัน ร้านเดิมค่ะ ป้าจัดมุมใหม่ค่ะทุกคน ป้าจัดมุมใหม่สวยๆเลย กล้วยไม้สวยๆค่ะทุกคน กล้วยไม้ กล้วยไม้สีม่วงนะจ๊ะ กล้วยไม้สีม่วง สวยๆ ข้าวไข่เจียวหมูสับ แล้วก็เกาเหลา
อันน่า
แล้วก็ราดหน้าหมูค่ะทุกคน ลมเรา นี่ เอาไหมไข่แมงภู่โลเท่าไหร่ ไข่แมงภู่โลเท่าไหร่
50 บาทครับ
เอาเลยไหมเอาเลย
ลวกให้ฟรี
ไม่ลวกค่ะเดี๋ยวหนูไปอบเอง
เอาเท่าไหร่
เอา โล50เอา3 โลพอไหม
4 โลก็ได้
4 โลก็ได้ค่ะ
4 โลไม่น่าถึง
ไม่ถึงหรอก
เอาโล
โอ้ยหมึกสวยมาก
สวย
เลือกได้ดูได้ครับสดๆเลยพี่
สวยดูหาเลยเอาไปย่าง
นี่กลับมาเนี่ยไอ้ย่างอร่อย
หมึกเป็นหมึกตกน้ำเลย
ว่ากัน ใหญ่กว่า
โล 400เลยจ้าถามด้านนะ ขอโทษจ้ะ ถามได้นะคะ
โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก หอย
โหลยูรักกี่โล โลละพันนึงเป็นเลยนะ
ได้ค่ะ
น่ะ มีหลายตัวข้างล่าง
พี่น้องมาเที่ยวหาดพาราอย่าลืมแวะมาซื้ออาหารทะเลเด้อจ้า แต่ว่าหาดน้ำรินหาดพะยูนก็สิมีบางหม่องที่ดังไฟได้เนาะจ้า หาดพาราสิบ่ค่อยมีหม่องดังไฟเนาะจ้า เป็นร้านอาหารซะส่วนมากเนาะจ้า แล้วก็ได้ปลาหมึกคือเก่าเนาะจ้า หมึกหอม 2 กิโลจ้ะ หมึกกล้วย 1 โล ทะเลพาราจ้ะ 31 ธันวา 65 ก็บรรยากาศจ้ะ คลื่นแรง คลื่นสูง อันนี้ชุมชนนะคะ ที่ขายของจ้ะ วิวริมทะเล เรือชาวบ้านหาปูม้าหาของทะเลเนาะจ้ะ ถ่ายรูป วิสกี้ เนื้อหมี เรากางเต็นท์แล้วเด้อทุกคน เต็นท์เขาน์ดาวน์ของเราค่ะ บรรยากาศเนาะจ้ะ เต็นท์นี้ใหญ่มาก นอนได้ประมาณสี่คนจ้ะ เต็นท์สวยเลยเด้จ้ะ กางไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ สวยงามเหมือนเดิม วิวสวนของเรา เต็นท์แบบใหญ่ละ มุมนี้เราก็เหมือนเดิม มุมสวยๆ ของเราจ้ะ มุมนี้ครับผม ข้าวคั่วเนาะจ้ะ เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าเนาะจ้ะ กินกับกุ้งย่างแล้วก็หมึกย่างเนาะจ้ะ มีบักพริกขี้หนู พริกแดงจินดาเนาะจ้ะ แล้วก็กระเทียม น้ำอ้อยล้างเรียบร้อยแล้วเด้จ้ะ ของทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้ว เหลือน้ำตาลทรายเนาะจ้ะ กับน้ำปลา เราสิคั้นน้ำบักนาวเนาะจ้ะ สดๆ ทำน้ำจิ้มกิน คืนเขาน์ดาวน์จ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า พี่น้องมากินกุ้งย่างกับน้ำอ้อยเด้อจ้า พี่น้อง FC เนาะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำบักนาว เอาทุกอย่างลงไปในโถปั่นจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของน้ำอ้อยอีกแล้วจ้า ลงไปเลย น้ำมะนาว 1 ต่อ 1 เนาะจ้ะ น้ำปลา น้ำตาลทราย ต่อด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ไปปั่นกันเลยจ้าพี่น้อง เมื่อทุกอย่างลงไปในโถปั่นนะจ้า น้าอ้อยก็ใส่รสดีหมูเนาะจ้า นิดหน่อยเนาะจ้า ปลายช้อนชา แล้วก็ผงชูรสนิดนึงเนาะจ้า แล้วก็ได้เวลาปั่นกันเลยจ้าพี่น้อง ปั่นแล้วเนาะจ้า น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา หอมอีกแล้วจ้าพี่น้อง ปั่นใหม่ๆ เลยเด้อจ้า เราก็เทน้ำจิ้มลงมาเลยนะจ้า เทลงมาเลย เข้มข้น เข้มข้นนะจ๊ะ หอมมาก แล้วก็สิเทเป็นสองถ้วยจ้ะ สวยๆ จ้ะ แคมปิ้ง หั่นตะไคร้ใส่เนาะจ้ะ กะว่าสิสุกเนาะจ้ะ เฮาจั่งเอาใบโหระพาตบท้ายเนาะจ้ะ อบแบบบ่ได้ใส่น้ำเลยจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้ประมาณ 20 ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ หอยแมลงภู่ ครบเวลาแล้วเนาะจ้ะ ถึงเวลาแล้วเฮาก็ใส่โหระพาลงไปเลย หอมๆ หอมมาก เฮดี้เพิ่นมักหอยแมลงภู่เนาะจ้ะ เมื่อวานไปกินซีฟู้ดแล้วเพิ่นร้านบ่มีเนาะจ้ะ วันนี้น้ำอ้อยจัดให้เลยจ้ะ จัดให้หลานสะใภ้เนาะจ้ะ นางชอบกินหอยแมลงภู่อบ ก็สิปิดฝาไว้นะจ๊ะ เรียบร้อยเลย เมนูเคาท์ดาวน์ของเฮานะจ๊ะ หอยแมลงภู่อบ หอยแมลงภู่อบ สวยมาก บ้านแก้วแคมปิ้งนะจ๊ะ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะจ้ะ โคตรฟินเลยจ้ะ น้ำอ้อยดังไฟเนาะจ้ะ สิย่างกุ้งแล้วก็ย่างปลาหมึกเนาะจ้ะ กะเพราหอยกินจ้ะ บรรยากาศบ้านสวนของเรา บ้านแก้วแคมปิ้งนะจ๊ะ ได้บรรยากาศขนาดจ้าพี่น้อง
บรรยากาศดีค่ะ
ตั้งใจว่าสิกางเต็นท์ไว้จัก 1 อาทิตย์นะจ้า เฮาก็จั่งเก็บนะจ้า เพราะว่าซื้อมาแล้วบ่ได้ใช้งานเลยจ้า ซื้อมาหลายปีแล้วจ้ะ 6-7 ปีแล้วเนาะจ้ะ เต็นท์หลังนี้ นอนได้ประมาณสี่คนนี่ล่ะจ้ะ หลานสะใภ้ข่อยกับหลานชายดูกุ้งกันใหญ่เลยนะจ๊ะ เห็นกุ้งตัวใหญ่เนาะจ้ะ ประเทศฟินแลนด์เพิ่นว่ากุ้งตัวน้อยเนาะจ้ะ กุ้งแม่น้ำ
จุ้ง
<laughs> ประเภทย่างนี่เข้ากับบรรยากาศเนาะจ้ะ เพราะว่าอากาศหนาวจ้ะเมื่อคืน ต่อไปก็คือย่างกุ้งเนาะจ้ะ 2 กิโลครึ่งเนาะจ้ะ เด็กๆกินหมดเลยเนาะจ้ะ
แซ่บๆกับอีโนจ้า
กินแบบอร่อยเนาะจ้ะ
วันนี้นอนดีเหลือเกินไม่ได้ไปเลย
ถ่ายพี่เบนอร่อยไหม
อร่อยครับ อร่อยมาก
เป็นฟินดี้พูดกันชน
ได้เวลาจุดไฟเย็นนะจ๊ะ
ต้องพูดไทยได้
อันน้อยๆนะจ๊ะ น้องอ้อยซื้อมาแต่ริมทะเลนะจ๊ะ เด็กๆเล่นกัน
ดูไม่อ่านไม่พูดเก่งนะฟินดี้
กินไปนำย่างเลาะไปนำเนาะจ้ะเพราะว่าบ้านเจ้าของ
ค่ะไม่ได้เขาพูดไทย
ให้พี่ต้าจุดให้ดิ
เนาะจ้ะกินสบายใจ
เดี๋ยวมันโดนมือตัวเอง
แต่ก็มีความสุข
แต่ภาษาไทย
เออ
เนาะจ้ะ
มีความ
จุดทีละอันไง
ทุกคน
ลึกลับเยอะ
ลูกแล้วก็ไปต่อกันเวลามันจะดับดี
เออ
มันไม่ติดเห็นไหม
จุดเลยค่ะ
มันจะโดนมือตัวเองนะ
ตั้งหมดแล้วเหรอลูกโอ
นั่นแหละแล้วก็ไปจิ้มเอาทีละอันทีละอัน
้น้องได้แล้วน้องได้แล้วอ่ะไปจิ้มเอา บันนี้พี่ให้ดีกระทาถ่ายรูปบันนี้
เออ
อ่ะจิ้มเลย
ได้ไหม
เออเย็น อย่างนี้ก็อะไร
ไม่โดนลูก
ไอ้พุกก็กลับไปอยู่ไปเมืองนอกเลยสิท่า
เออ
รูปถ่ายอ่ะ
ลูกค้าโทรมาวันนี้เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ที่ภูเก็ตตอนนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาพัทยาเราบอกอ้าวมันไม่รู้เนี่ยเราอยู่ที่นี่โทรมานะเดี๋ยวเจอกัน
นะ
อ่
ลูกค้า
เดี๋ยวเจอกันใช่
าลูกค้าเขา
ใช่ครับ
ถ้ามาเจอกูนี่ไม่ได้ใช่ไหม ไปไหนวะ อ่ะเป็นถ้าเขามาเจอกูไม่ได้เลยนะ
อุ้ย
เอา
นี่ไง
ไปกินข้าวกันวันนั้นอ่ะ
เอ้าเฮดี้ไปดิ
เดี๋ยวพาไป
เอา
ช่วยจูกัน
เอา
ใครยิงวะเนี่ย
เอาเอา โอ้โอ้
เร็วเร็วชี้เร็วเร็วเดี๋ยวหมด
ได้เวลาเที่ยงคืน
ใกล้ใกล้
เฮดี้
นะจ๊ะ
ใกล้
เขาอยาก
จุด
นี่
ถ่าย
พลุเข้าดาวกันเนาะจ้าทุกคน
อยู่แถวนี้แหละพี่อ้อยก็รอ
ใกล้ใกล้นะเนี่ย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ข้างบ้าน
โอเคเหรอ
จ้า แล้วก็เป็นปีเถาะปีกระต่ายเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า
เอา
คลิปเข้าดาวเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าน้องอ้อยเอาไว้ซ้ำนี้จ้า
สวยมาก
Sulla on hyvät kamerat.
ปาร์ตี้กับครอบครัวเนาะ จ้า
On toi hyvä kuva.
ฉลอง
Taas näkyy.
สวย
วันเข้าดาว 31เนาะจ้า
แกล้งร้าน
ถ่ายถ่าย
ดังไฟ
ว้าย
ถ่าย
ให้ฟิ
ไฟไฟไฟ
ถ่ายถ่าย
งเนาะจ้า <laughs> เด็กๆหนาวนะจ้ะ
ให้เบนกับไอ้นี่นั่งกันแล้วส่ง
แล้วก็นั่งไกลติจ้ะใส่กระโปรงสั้นบัดนี้ร้อน
คิดซะว่าอยู่ท่ามกลางหิมะนะเฮดิ
เฮ็ดอีกะสู้บ่ถอยเนาะจ้ะ นางหนาวนางบอกเนาะจ้ะฟินๆเนาะจ้ะ
เหมือนแบบรอบข้างอะเป็นหิมะใช่ใช่
สุมไฟเนาะจ้ะใส่ฟืนนั่งก็นั่งไปยิ้มไป เฮดี้เป็นคนอารมณ์ดีมาก
สวยมาก
ก็มีจุดอีก
ว้าวสวย
ออกสองเนาะจ้ะเพราะว่าต่างคนต่างฉลองกับครอบครัวเนาะจ้ะ
ว้าว
อ้อยฝากคลิป เข้าดาวเนาะจ้าวันที่31ธันวาคม2565เนาะจ้าบ๊ายบาย2565สำหรับคลิปนี้นะจ้าเอาไว้ซ้ำนี่จ้า
ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ใช่ครับ ก็เห็นเท่านี้ก็เอาเท่านี้